ลำดับถัดมาในส่วนของระบบไหลเวียนโลหิต จะประกอบด้วยหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ซึ่งหัวใจเป็นส่วนของกล้ามเนื้อที่มีหน้าที่พิเศษประกอบด้วยห้องทั้งหมด สี่ ห้องคือ ห้องบนขวาหรือ right atrium นะคะ ห้องล่างขวาหรือ right ventricle นะคะ ห้องบนซ้ายหรือ left atrium ห้องล่างซ้ายหรือ left ventricle ค่ะ โดยการไหลของเลือดเข้าสู่หัวใจจะตั้งต้นที่ right atrium นะคะ ผ่านลิ้น tricuspid valve ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เข้าสู่ right ventricle จากนั้นหัวใจก็จะบีบตัวนำเลือดผ่าน pulmonary trunk ตรงนี้นะคะ เข้าไปฟอกนะคะที่บริเวณปอดค่ะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะคะ เติมออกซิเจนแล้วก็กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้มาจากการหายใจเข้าออกออกไปนะคะ จากนั้นเลือดก็จะถูกส่งกลับมานะคะที่บริเวณ left atrium นะคะ ผ่านลิ้น bicuspid valve สู่ left ventricle นะคะ จากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายหรือว่า left ventricle เนี่ยมีการบีบตัวค่ะ แล้วก็สูบฉีดเลือดผ่าน aorta นะคะ เพื่อนำเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายในที่สุดค่ะ เมื่อเลือดสูบฉีดจากหัวใจแล้วเลือดจะไหลเข้าสู่ระบบหลอดเลือดหรือว่า vascular system ซึ่งประกอบด้วยหลอดเลือดขนาดต่างๆ มากมายนะคะ หลอดเลือดขนส่งเลือดแดงไปยังทุกส่วนของร่างกายทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนอาหาร แล้วก็ผลิตผลของเมตาบอลิซึมฮอร์โมนและสารอื่นๆ ระหว่างเลือดกับของเหลวระหว่างเซลล์ และในที่สุดก็จะส่งเลือดดำนะคะ กลับสู่หัวใจค่ะสำหรับหลอดเลือดแดงหรือ artery เป็นท่อที่นำเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ โดยหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่สองเส้นนะคะ ออกจากหัวใจ และแตกแขนงออกเป็นหลอดเลือดแดงขนาดกลางที่วิ่งไปยังบริเวณต่างๆของร่างกาย แล้วแตกแขนงเป็นหลอดเลือดขนาดเล็กหรือว่า small artery ซึ่งแตกแขนงเป็น arteriole ซึ่งเมื่อเข้าสู่เนื้อเยื่อก็จะแตกแขนงเป็นหลอดเลือดฝอยจำนวนมาก หรือ capillary ต่างๆนะคะ สารต่างๆจะถูกแลกเปลี่ยนระหว่างเลือดและเนื้อเยื่อของร่างกายโดยผ่านผนังของหลอดเลือดฝอย ก่อนจะออกจากเนื้อเยื่อร่างแหหลอดเลือดฝอยจะรวมเป็นหลอดเลือดดำเล็กๆ เรียกว่าหลอดเลือดดำย่อยนะคะ หรือว่า venule ซึ่งจะรวมกันเป็นหลอดเลือดดำขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจนะคะ ทางนี้นะคะ หลอดเลือดดำที่เห็นเนี่ยในโมเดลก็จะเป็นสีออกม่วงๆนะคะ ที่ให้ทุกท่านได้เห็นก็จะเป็นเลือดที่กลับเข้าสู่หัวใจนะคะ โดยที่หลอดเลือดที่มีผนังหนาเนี่ยก็จะมีหลอดเลือดเล็กๆนะคะ มาคอยเลี้ยงผนังเรียกว่า vasa vasorum นะคะ โดยหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจนะคะ หรือบริเวณนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น elastic vessel ซึ่งมีความแข็งแรงนะคะ โดยรับแรงดันได้ดี เรียกว่า aorta aorta ก็จะนำเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายทางระบบหลอดเลือดแดงหรือ artery แตกแขนงออกไปเป็นหลอดเลือดแขนงต่างๆ จนกระทั่งถึงหลอดเลือดฝอย และกลับเข้าสู่หัวใจทางระบบหลอดเลือดดำหรือว่า vein นะคะ นี่ก็จะเป็นระบบหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดงนะคะ ตามที่ท่านเห็นในภาพค่ะ ทางนี้นะคะ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของชื่อหลอดเลือดที่ควรรู้ เช่น หลอดเลือดแดงที่แขนนะคะ หรือเส้นนี้นะคะ ก็คือ brachial artery นะคะ เป็นหลอดเลือดที่ใช้ในการวัดความดันนะคะ และหลอดเลือดดำที่แขนเนี่ย ก็จะมีเส้นนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่า median cubital vein นะคะ เป็นหลอดเลือดที่ใช้ในการเจาะเลือดค่ะ สำหรับในคนที่มีลิ้นหลอดเลือดดำอ่อนแอ เลือดจะถูกดึงดูดโดยแรงโน้มถ่วงของโลกกลับสู่ส่วนปลายของหลอดเลือดดำ ความดันนี้จะทำให้หลอดเลือดดำรับน้ำหนักมากเกินไป และดันผนังให้พองออก หลังจากการบรรจุเลือดมากเกินไปอย่างซ้ำซาก ผนังจะเสียความยืดหยุ่นและยืดตัวออกทำให้เกิดโรคหลอดเลือดดำโป่งขด ซึ่งอาจจะเกิดจากการยืนนานๆและการตั้งครรภ์นะคะ เลือดมักจะสะสมอยู่ในบริเวณที่พองออกทำให้เกิดการบวมของของเหลวในเลือดถูกดันเข้าสู่เนื้อเยื่อที่ล้อมรอบ หลอดเลือดดำที่อยู่ใกล้ผิวของขามักจะเกิดภาวะหลอดเลือดโป่งขดนะคะ หรือว่าเส้นเลือดขอดนะคะ แต่ถ้าเกิดที่ทวารหนักเรียกว่าริดสีดวงทวารค่ะ ในส่วนของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการหายใจและการรับกลิ่น จะเริ่มจากอวัยวะต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือจมูกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นคอหอยนะคะ กล่องเสียงนะคะ หลอดลมหรือว่าเทรเคียนะคะ หลอดลมแยกแขนงของหลอดลมต่างๆนะคะ ซึ่งแต่แขนงเป็นหลอดลมฝอย จากนั้นก็จะไปสิ้นสุดที่ปอดค่ะ ระบบหายใจส่วนบนหรือว่า upper respiratory tract จะเริ่มจากจมูกนะคะ จนถึงกล่องเสียงนะคะ ถัดมานะคะ ใต้ต่อกล่องเสียงนะคะ บริเวณกระดูกแถวๆกล่องเสียงลงมาเนี่ย เริ่มจากเทเคียถึงปอด ก็จะเป็นระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง หรือว่า lower respiratory tract ทั้งนี้หากพิจารณาโครงสร้างของระบบหายใจจะสัมพันธ์กับหน้าที่การทำงานนะคะ โดยสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ส่วนค่ะ หนึ่ง เรียกว่า conducting portion นะคะ conducting portion ก็เป็นส่วนที่เป็นทางเดินของก๊าซนะคะ หรือว่า airway ก็คืออากาศก็จะเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ ประกอบด้วยจมูกนะคะ จมูกนะคะ คอหอยนะคะ กล่องเสียงนะคะ เทเคีย นะคะ ท่อลมต่างๆที่จะเป็นพวกของท่อลม ท่อลมฝอยนะคะ bronchus bronchiole นะคะ ซึ่งมีหน้าที่หลักๆก็คือเป็นทางเข้าออกของอากาศสู่ปอดหรือว่าเป็น airway นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับอากาศที่ร่างกายหายใจเข้า ช่วยในการกรองรวมถึงดักจับฝุ่นสิ่งแปลกปลอมต่างๆ หรือเชื้อก่อโรคบางชนิด ซึ่งจะปนมากับอากาศก่อนที่จะเข้าสู่ปอดนะคะ โดยอาศัยการทำงานของสารเมือกนะคะ ขนจมูก และก็ขนซีเลียที่อยู่ที่เซลล์เยื่อบุทางเดินอากาศค่ะ นะคะ หน้าที่ต่อมาก็คือควบคุมอุณหภูมิของอากาศที่ผ่านเข้าออก โดยอาศัยการถ่ายเทความร้อนจากหลอดเลือดฝอย ทำให้อุณหภูมิของอากาศใกล้เคียงกับอุณหภูมิของร่างกายนะคะ มีเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับการรับกลิ่นด้วยนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะของโพรงจมูกค่ะ เป็น organ of smell นะคะ หรือส่วนที่ใช้ในการดมกลิ่นค่ะ Respiratory portion คือส่วนที่มีการแลกเปลี่ยนของก๊าซ ประกอบด้วยส่วนของหลอดลมฝอยทั่วร่างกาย ท่อถุงลม ถุงลม กลุ่มของถุงลม และถุงลมค่ะ ซึ่งมีหน้าที่หลักๆดังนี้ หนึ่ง แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผนังของถุงลมปอด สอง มีหน้าที่เกี่ยวกับการกำจัดสิ่งแปลกปลอม โดยการทำงานของเซลล์แมคโครฟาจที่พบในถุงลมเรียกว่า alveolar macrophage หรือ dust cell สาม สร้างสารลดแรงตึงผิวของถุงลมหรือ pulmonary surfactant นะคะ โดยเซลล์ type ทู alveolar cell ที่พบในถุงลมค่ะ ระบบทางเดินอาหารนับว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญในแง่ของการเป็นทางเดินของอาหารเข้าสู่ร่างกาย โดยเริ่มจากช่องปากกระทั่งสิ้นสุดที่ทวารหนัก นอกจากนี้ยังมีอวัยวะและต่อมต่างๆ เพื่อเสริมการทำงานของระบบทางเดินอาหาร ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันเพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยอาหารจนได้สารโมเลกุลขนาดเล็ก ที่สามารถดูดซึมผ่านเซลล์เยื่อบุทางเดินอาหาร เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนกากอาหารก็จะถูกกำจัดตามกระบวนการต่างๆต่อไป ระบบทางเดินอาหารถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ระบบที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหาร การย่อยการดูดซึม รวมเรียกว่า alimentary canal หรือ gastrointestinal tract ประกอบด้วยปาก คอหอย นะคะ หรือ pharynx หลอดอาหารหรือ esophagus นะคะ กระเพาะอาหารหรือ stomach ลำไส้เล็กนะคะ หรือ small intestine นะคะ ลำไส้ใหญ่หรือ large intestine นะคะ ไส้ตรงแล้วก็ anus นะคะ หรือว่าทวารหนักค่ะ สอง ส่วนช่วยเสริมการทำงานให้กับระบบย่อยอาหารหรือว่า accessory digestive organ ก็คือช่วยบดเคี้ยวแล้วก็อาจจะช่วยสร้างน้ำย่อยนะคะ ประกอบด้วยฟันหรือว่า tooth นะคะ ลิ้นนะคะ ต่อมน้ำลายนะคะ ตับนะคะ หรือว่า liver นะคะ ถุงน้ำดี gallbladder นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือ pancreas หรือว่าตับอ่อนค่ะ